สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับระบบสุริยะของเรานะ ระบบสุริยะของเราประกอบด้วยดาวเคราะห์ เจ็ดดวง อีกดวงหนึ่ง เคยเป็นดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าพลูโตนะคะสินะครับ ดวงดาดาวฤกษ์ของเราชื่อว่าดวงอาทิตย์นะครับ ดาวดวงที่สองคือดาวพุธ ดาวดวงที่สามก็คือโลกที่มีสิ่งมีชีวิตเป็นดวงเดียวในระบบสุริยะ ดาวดวงที่สี่ก็คือดาวอังคาร ดาวดวงที่ห้าก็คือดาวพฤหัส ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวดวงที่หกก็คือดาวเสาร์ที่มีวงแหวน หนาที่สุด ดาวดวงที่ เจ็ดก็คือดาวยูเรนัส เป็นดาวที่ เป็นดาวที่มีวงแหวนที่แนวตั้ง ดาวดวงที่เก้าก็คือดาวเนปจูน ที่เป็น ดาวที่มีลมแรงที่สุดในระบบสุริยะ ส่วนดาวดาวดวงสุดท้ายที่เคยเป็นดาวเคราะห์ก็คือพลูโต ที่เคยเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ แต่ปัจจุบันได้รับการขนานนามว่าเป็นดาวเคราะห์แคระ ซึ่งดาวพลูโตมีดาวบริวารถึงห้าดวงเชียวนะ